สวัสดีครับ วันนี้ช่องสาระพันไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับต้นเศรษฐีวินสัน พันยักษ์นะครับเพื่อนๆนี่ครับลักษณะต้นเขา ดูจากตรงนี้ครับเพื่อนๆยักษ์มายักษ์ดูครับ สูงถึงหลังคาเลยนะครับ ต้นใหญ่มากครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นพันธุ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้คือต้นเศรษฐีวินสันนะครับ เป็นพันธุ์ยักษ์พันธุ์ใหญ่นะครับ สมกับชื่อครับเศรษฐีวินสันเศรษฐีพันยักษ์นะครับ ปลูกไว้เป็นไม้มงคลประดับบ้านนะครับ ปลูกไว้เชื่อว่า ผู้ปลูกก็จะเป็นเศรษฐีนะครับ แล้วก็ร่ำรวยมหาศาลใหญ่โตเหมือนกับต้นของเขาครับ มาดูใกล้ๆมัน ดูต้นนี้ครับใหญ่มากครับนี่ดูต้นเขาครับ นี่ครับดูครับความใหญ่เขาสูงถึงบนหลังคาเลยนะครับเพื่อน ต้นนี้นี่ ความสูงของเขาน่าจะประมาณ3 เมตรกว่านะครับ ใบเขาชูขึ้นไปข้างบนเลย ต้นใหญ่ครับเพื่อนนี่ครับดูครับ ดูติ่งใหญ่มากครับเพื่อน ต้นใหญ่ครับ ใบใหญ่ ดูดิครับเพื่อน ใบใหญ่มากครับ นี่ครับใบเขานะครับ ดูมือครับผมครับ จับยังไม่ถึงปลายยอดเลยนะครับเพื่อนๆใหญ่มากครับ ใบใหญ่ครับ นี่ครับ เป็นเศรษฐีวินสันพันยักษ์นะครับเพื่อนๆเป็นไม้มงคลนะครับ ปลูก เป็นไม้มงคลประดับบ้านนะครับ เชื่อว่าปลูกแล้วจะเป็นเศรษฐีนะครับ เศรษฐีที่ร่ำรวยมหาศาลใหญ่โตเป็นชื่อเขาต้นเขาครับนี่ครับเพื่อน ดูจากพื้นดินครับ นี่ครับขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ นู่นบนหลังคาเลยครับเพื่อนๆนี่คือพันธุ์ใหญ่นั่นเลยนะครับ ดูลักษณะใบเขาครับเพื่อนนี่ครับ นี่ครับดูมือผมนะครับ ผมกับใบเขาครับนี่ครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งแต่ยังไม่สูงนะแต่ต้นที่สูงคือต้นนี้ครับใหญ่ ครับใหญ่มากครับพันธุ์ใหญ่นะครับเพื่อน บ้านใครมีที่ปลูกอาหารมาปลูกครับ ปลูกใส่กระถางใหญ่ๆนะครับ ต้นเขาจะใหญ่ครับนี่ครับ กระถางใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ต้นเขาก็จะสูงใหญ่แบบนี้เลยนะครับ เป็นไม้ในร่มลำไรครับเพื่อน ถ้าปลูกตากแดดในใบเขาจะไหม้ ใบไม่สวยแต่ถ้าปลูกในร่มลำไรใบเขาจะเขียวสดใหญ่นะครับ สวยงามครับ ใครอยากเป็นเศรษฐี นะครับ หามาปลูกที่บ้านได้นะครับ ต้นเศรษฐีวินสันพันยักษ์ครับเพื่อน ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ ช่องสาระพันไม้ด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้พบกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ